ชานพเก้านะคะเป็นสมุนไพร9ชนิดนะคะทุกคนรู้หรือไม่ว่าเป็นสมุนไพร9ชนิดหลายคนบอกว่าพอเป็นชาโอ้ยชากินไม่ได้เดี๋ยวตาแข็งนอนไม่หลับกินชาไม่ได้ของเราเป็นสมุนไพรนะคะทุกคนเป็นสมุนไพร9ตัวด้วยกันก็คือดอกคำฝอยกระเจี๊ยบมะขามป้อมใบเตยมะตูมหญ้าหวานใบหม่อนใบบัวบกเก๊กฮวยท้ายทุกคนไปลอง search ดูได้เลยนะคะว่าสมุนไพรแต่ละตัวล้วนแล้วแต่ดีต่อสุขภาพค่ะทุกคนเด็กก็ทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานดีนะคะดีต่อสุขภาพแน่นอนค่ะวันนี้มดนะคะชงไว้เรียบร้อยนะคะน้ำเขาจะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะเราก็สามารถดื่มได้เลยทุกคนรสชาติจะเปรี้ยวอมหวานมีความเปรี้ยวของกระเจี๊ยบเล็กน้อยแล้วก็มีความหวานของหญ้าหวานไม่มีน้ำตาลไม่มีแคลอรี่นะคะทุกคนดื่มได้ค่ะเอาเชียสนะคะ อร่อยดีมีประโยชน์ค่ะ